จะออกไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องมีตัวช่วยในการบันทึกความทรงจำกันหน่อยนะคะ วันนี้เราจะพาเจ้า ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า Pro ไปเที่ยวเกาะลอยกันค่ะ ในส่วนของเกาะลอยศรีราชานะคะ จะมีส่วนของสวนสาธารณะวัดและศาลเจ้าแม่กวนอิมหยกขาว ที่เราเดินกันอยู่นี้ก็จะเป็นสะพานลอยน้ำสีม่วง เป็นจุดเช็คอินยอดนิยม นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นชมวิวทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ชมวิวกันไปจนสุดสะพานนี้ก็จะเจอกับร้านค้าและร้านอาหารค่ะ มีร้านอาหารไว้ให้บริการหลายร้านเลยค่ะ หลังจากเราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ในส่วนนี้พอเดินไปสุดทางก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีท่าเรือ เป็นท่าเรือสำหรับเดินทางไปยังเกาะสีชังค่ะ วันนี้เรากลับกันแล้วนะคะ ไว้เราจะไปเที่ยวไหนต่อ ฝากติดตามชมด้วยนะ